ดี๋ยวนี้เป็นจั่งใดยางหน้าตายหั่น ยังจักต้น
บ่มีเลย
บ่มีเลย
บ่มีเลย กรีดคู่ต้นมันบ่ได้ย่างกายอะนะ บ่ได้ย่างกายสามต้นสี่ต้นไปแล้วกรีดไปจั่งซี้ เฮาได้กรีดคู่ต้นเบิดเลยจั่งซี้นะ
แม่นน้อยอยู่ก็ได้ติ
น้อยเฮาก็ได้กรีดคู่ต้นนะ
ว้าว
เออ นอกจากต้นน้อยๆ ส่ำโป้มือนี่จั่งบ่
เอาจะไปข่มขืนมันเขาละท้อ ว่าก็ได้เนาะ
ส่ำแขนน้อยนี่ก็กรีดแล้วนี่
นี่หน้าตายนี่ ตะกี้ก็หน้าตาย เขาก็มาคืนนี่ก็ได้
นี่
เบิ่งมันเผือกแตก เห็นว่ามันเขาก็คืนมานี่
ยาง 200 กว่าต้นนี่บ่มียางหน้าตายจักต้น
อ๋อ บ่มีจักต้น
ปีนี้บ่มีจักต้นอีหลี เท่าที่สังเกตเห็น ไม่มีสักกะต้นเลย
ได้กรีดเบิดทุกต้น บ่มีหน้าตาย หน้าตุย หน้าตุย หน้าอิหยัง
ว้าว
ปีกายนี่ 13 ต้น
13 ต้นติ
ทำมาปัวปีนี้ได้กรีดเบิด เขาใส่ปุ๋ยไปปีหนึ่ง ตกมาใส่ปุ๋ยปีที่สอง แล้วก็พ่น พ่นไปนำ มันก็ฟื้นคืนมาได้เบิดทุกต้น เต็มโปซ้ำ
เต็มโปพร้อมติ
แม่น บ่มีคำว่าหน้าตายเลย
Yes บ่เห็นเลยต้นหน้าตาย
บ่มี
บ่มีเลย จักเป็นจั่งใด เขาว่ายาง 1251 มันมักหน้าตาย ของสวนนี่ก็เป็นอยู่เนาะ ปีกาย
โอ้
ปีกายปีก่อนเนาะ
เป็นมาหลายปีแล้ว
ครับ
ใช้เวลาแค่ปีเดียว ปีที่สองมาก็คืนเบิด
เอาปัวแค่ปีเดียวติ
แค่ปีเดียว
มันก็คันสิบอกไปแล้ว มันก็ยางน้อย มันก็คือเด็กน้อยเนาะ
ยางน้อยคือเด็กน้อย
มันก็ฟื้นเร็วอะ คือเด็กน้อยหั่นแหละ ของผู้ใดยางใหญ่ยางเฒ่ากะ
ยางใหญ่ยางเฒ่าเมื่อวานนี่มันก็ยังคืนมาเบิดแล้วหั่น
เออ มันก็ยังคืน
แค่บ่พอปีหั่น
แต่ว่าหั่นคนน่ะต้องขยันแหน่จักหน่อยแม่นบ่
เออ ขยันแหน่จักหน่อย ขยันพ่น อย่าค้านพ่น ถ้าค้านพ่นอย่าเอาไป
ถ้าค้านพ่นน่ะเซาเลยแม่นบ่
เซาเลย อย่าเอาไป
เบิ่งเขาเจ้าเอา ดูเขารวย
เบิ่งเขารวยเอา
เออ <laughs> บ่ต้องรวยให้เขาเบิ่ง
เออ บ่ต้องรวยให้เขาเบิ่ง
เบิ่งเขารวย พยาภาพเบอร์อีหยังนอครับ เทื่อมีพี่น้องอยากโทรมาปรึกษา อยากโทรมาถาม
063
ครับ
589
ครับ
6361
ครับ ให้คำปรึกษาได้เนาะ พยาภาพเนาะ
แม่น
ผู้ใดอยากปรึกษา ผู้ใดอยากขอคำปรึกษาจากพยาภาพว่าลาวเฮ็ดจังใด ลาวดูแลจังใด โทรมาปรึกษาลาวได้
ใส่แบบใดมันฟื้นไว
ใส่แบบใดมันฟื้นไว พยาภาพมีเคล็ดลับดี
ๆ หวายไปเฮ็ดกับมือเนาะ
เฮ็ดด้วยตัวเอง
แม่น
บ่ให้ไผตั๋วได้
บ่
เอา
เฮ็ดกับมือ
ไผสนใจอยากแก้ปัญหายางหน้าตายของพยาภาพ ขึ้นแล้วบ่เชื่อมาเบิ่งก็ได้ ยางอยู่นี่บ่มีหน้าตายจักต้น นี่มีต้นหน้าตายเป็นหลักฐานให้เฮาเบิ่งพร้อมว่ามันเคยหน้าตาย แล้วก็กรีดได้แล้ว ทุกต้น
ได้โปะ ได้สองสามโปะพุ้นแหล้ว